อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ดูกันชัดๆนะตัวสีเทาสวยเลย เห็นไหมเนี่ยดูหางเขา หางเป็นปล้องฮะนะ มีลายขาว เนี่ยโอ้โหเนี่ย ชัดชัดชัดเจนจริงๆเลย ดูฮะเนี่ย นก บั้งรอกใหญ่ ตัวขนาด เดียวกับนกกาเหว่านะ สวยจริงฮะสวยจริง โอ้โห เอ้ยอยู่นานๆอยู่นานๆ ขอดูหน่อยขอดูนานๆหน่อย ฮะ โห คือเขาอาจจะ สังเกตน้าเล็กว่าเหมือนตอไม้แหละน้าเล็กยืนนิ่งนะ ไม่ขยับ นะฮะ